กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่มีการชี้แจงผู้ประกอบการในเรื่องของมาตรการ Covid free setting ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับเน้นย้ำมาตรการทางสาธารณสุขป้องกันการแพร่ระบาดครับ นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์และผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีการประชุมชี้แจงทำความเข้าใจ ในเรื่องของการดำเนินการตามมาตรการ Covid free setting ให้กับผู้ประกอบการโรงแรมและร้านอาหารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ในการซักซ้อมความเข้าใจและก็แนวทางปฏิบัติเพื่อรับนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนที่เริ่มมีการแพร่ระบาดมากยิ่งขึ้นครับ
โดยเน้นย้ำให้นักท่องเที่ยวที่ได้รับการตรวจหาเชื้อด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ และอยู่ระหว่างรอผลนะคะ ต้องเดินทางจากท่าอากาศยาน ไปยังโรงแรมที่สำรองไว้ด้วยยานพาหนะของโรงแรม แบบไม่มีการแวะระหว่างทางหรือเรียกว่า seal route นั่นเอง และจะออกจากที่พักได้เมื่อผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ครั้งที่หนึ่งเป็นลบเท่านั้น พร้อมทั้งต้องมีการแจ้งเตือนและแนะนำให้นักท่องเที่ยวที่พำนักในวันที่ ห้า ต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ในครั้งที่สองด้วยค่ะ
ในส่วนของร้านอาหารที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับก็ได้มีการกำชับให้ดำเนินตามมาตรการ Covid free setting โดยจะมีการประเมินทุก สิบสี่ วัน ผู้ที่ใช้บริการให้บริการในร้านอาหารจะต้องฉีดวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงผู้ที่เข้ามาใช้บริการต้องผ่านการฉีดวัคซีนหรือว่าตรวจ เอ ที เค นะครับเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
นะครับถ้าเดินทางมาถึงในจังหวัดเราก็จะต้องมีการตรวจก่อนก่อนที่จะโกก็คือว่าก่อนที่จะไปเที่ยวในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ได้ให้โรงแรมได้ถือปฏิบัติในเรื่องของการรับท่องเที่ยวแล้วก็พานักท่องเที่ยวอยู่ใน seal route ของโรงแรมก่อนนะครับคือมาพักที่โรงแรมก่อนแล้วก็ต้องมีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ กับโรงพยาบาลคู่สัญญาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับถ้าผลเป็นลบหรือว่าเป็น negative นะครับนั่นหมายความว่านักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเดินทางออกจากโรงแรมนะครับไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ได้ นะครับแต่ก็ยังมีการ ต้องตรวจนะครับหาเชื้อไวรัสโคโรนา
ผู้ประกอบการเองเนี่ยมีความกระตือรือร้นให้ความร่วมมือในการดูแลเพื่อสร้าง ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเรา ในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพที่ดีในการอยู่กับโควิดอย่างไรก็ตามเราก็มีการสื่อสาร กับโรงแรมที่อยู่ในทั้งกลุ่มสมาชิกและไม่ใช่กลุ่มสมาชิกเราอยู่แล้ว